เออมูเลต มังกี้ไดเร็คเดล โลลิป๊อปดอทหลิงหลิง
ครับ
อายุ 16-17 เอง
อ๋อยังวัยรุ่นอยู่
ยังวัยรุ่นอยู่เลยเกิดอาการที่ในภาษาทางการแพทย์เนี่ยเรียกว่าแพ้ภูมิตัวเองขึ้นสมอง ทางฝั่งของคุณแม่เขาเนี่ยมีความสงสัยว่าไม่น่าจะใช่ น้องจะพูดอยู่ตลอดว่าคนเนี้ยฆ่าคน
ไม่ใช่น้องพูดดีกว่าเขาบอกว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยจริงเหรอ นี่แหละเนี่ยอันนี้ใครเขียนเนี่ย
ไปไหนนะคะ
นั่นแหละก่อนที่เขาจะไม่สบายอ่ะ
อ๋ออุยตายแล้ว
กับตอนเนี้ยแล้วตอนนี้ด่าแม่
เป็นชุดนอนสีแดงที่เป็นชุดแดงคลุมทั้งชุดอะเมื่อกี้เขาโผล่มาอยู่ตรงนี้แล้วก็หายไปแล้ว
คนนี้ใคร
คนนั้นเป็นคนฆ่า
คนนี้เป็นคนฆ่าผมถามคุณออฟตอนนี้ คุณเห็นอะไรอยู่
จากน้องนะเห็น
ใช่ เห็น ที่น้องเป็นอยู่ตอนนี้
เพ้ออยู่ตอนนี้
เกิดจากอะไร
ถ้าเราบอกว่าจริงๆแล้วน้องไม่อยู่แล้วอะ
ฮะ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ
The Sixth Sense คนเห็นผีนะฮะวันนี้เราอยู่กันที่สุพรรณบุรี
ครับผม
ที่นี่เราเรียกว่า
อุเทนอู่ทองเออ
อำเภอเก่าเลยแหละ
อู่ทอง
อู่ทอง
อืม
และเรื่องราวในวันนี้นะมี ผู้หญิงคนหนึ่ง
ครับ
น้องดีกว่าใช้ว่าน้อง
ครับ
อายุ 16-17 เอง
อ๋อยังวัยรุ่นอยู่
ครับ
ยังวัยรุ่นอยู่เลยเกิดอาการที่ ในภาษาทางการแพทย์เนี่ยเรียกว่าแพ้ภูมิตัวเองขึ้นสมอง
เหมือนโรคพุ่มพวงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อะไรประมาณนั้นทางฝั่งของคุณแม่เขาเนี่ยมีความสงสัยว่าไม่น่าจะใช่
ค่ะ
อืม
เพราะว่ามีเรื่องของการทำของ
ครับ
เขาสงสัยในเรื่องของการทำของซึ่งตอนนี้ผมบอกเลยนะวันที่เรามาถ่ายทำเนี่ยน้องเพิ่งกลับมาจากโรงพยาบาล
อ่าฮะ
ก่อนหน้านี้ติดต่อรายการมาแล้ว
ครับ
แล้วมาถ่ายไม่ได้เพราะว่าน้องเข้าโรงพยาบาลอยู่ตลอดเวลา
อืม
และตอนนี้ผมบอกเลยว่าน้อง พูดไม่รู้เรื่องแล้วใช้คำว่าพูดไม่รู้เรื่องเลยนะ
มีอาการเพ้อ
อืม
มีการเพ้ออยู่ตลอดเวลาเพ้ออยู่ตลอดเวลาแล้วผมขออนุญาตนิดนึงแล้วกันว่าผมอาจจะเบลอหน้าน้องหรือทำให้เห็นหน้าน้องน้อยที่สุดเพราะน้องยัง16เอง
ครับ ยังเป็นเยาวชนอยู่
ยังเป็นเยาวชนอยู่เอาละครับเอาเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็นก่อน
ที่เห็นเลยนะที่เห็นชัดมากเลยคือผู้ชายแก่คนหนึ่งผู้ชายแก่ที่แบบหัวตรงนี้เขาจะ ล้านๆอ่ะแล้วก็มีผมแค่ตรงเนี้ยเขาเรียกทรงอะไรไม่รู้ละ
เหมือน
ลาน
ขุนช้างขุนแผนอย่างเงี้ยเหรอ
เออใช่ใช่ประมาณนั้น
เป็นผู้หญิงมีหัว
แบบ ผู้ชายผู้ชาย
ผู้ชายผู้ชายหัวไข่ดาว
หัวล้านแล้วก็
อ่าฮะ
แก่ ผอม
ผู้ชายแก่
ไม่เขาเรียกว่าไม่เรียกว่าผอมแล้วก็เรียกว่า กำลังหุ่นสันทัดแล้วกันเนาะ
อ่าฮะ
อยู่ในบ้านไม่รู้เป็นใคร
อยู่ในบ้านถอดเสื้อใส่เสื้อยังไงถอดเสื้อนะอาจารย์เต้
ใช่ใช่ถอดเสื้อถอดเสื้อถอดเสื้อค่ะ
ครับผม
เอาเรื่องของชัยภูมิสิ
คือพื้นที่ตรงเนี้ยผมกำลังงงอยู่ว่าคือเท่าที่มาเนี่ย บ้านนี้มีแต่ผู้หญิง
อืม
แต่มันทิศผู้ชาย
ซึ่งทางนี้หันไปทางทิศเหนือ
ตะวันออกเฉียงเหนือ
ตะวันออกเฉียงเหนือ
คราวนี้มันเป็นทิศผู้ชายคราวนี้ผมก็เลยงงว่า เมื่อก่อนหน้านี้มีการย้ายหรือมีการเปลี่ยนแปลงประตูเข้าไหม อาจจะไม่ได้เข้าจากทางนี้ตั้งแต่เริ่มต้น
ครับ
หรือว่าช่วงที่มีปัญหาหรืออะไรเงี้ยเพื่อความสะดวกหรืออะไรเงี้ยอาจจะมีการเข้าเกิดขึ้นเนี่ย
ครับ แล้วคราวนี้พอไม่มีผู้ชายเป็นไปได้ไหมว่าเขาจะไปเล่นผู้หญิง
เป็นไปได้ครับถ้าผู้ชายไม่มีแล้วก็มีสิทธิ์เล่นผู้หญิง
ผมถามอีกเรื่องหนึ่งขอข้อมูลหน่อย ถ้าเป็นเรื่องของของ
ครับ
ในเรื่องของชัยภูมิมันบอกไหม
บอกไหมบอกแต่ว่าคราวนี้อย่างที่บอกครับว่าถ้ามันมีเรื่องของน้ำมนต์และกินและหาย
เออ
เข้ามาเกี่ยวข้องอันเนี้ยอาจจะต้องมีการแฝงพวกเนี้ยมันมีลักษณะนี้อันนี้ของชนิดหนึ่งมันมีแบบว่าเมื่อมันรู้ว่ามีคนที่จะ
เออ อืม อืม
เจอมันได้อะพวกนี้จะหลบ
อืม
อืมอืมอืม
อืม
แต่เวลาเรากลับไปปุ๊บเนี่ยมันก็มาใหม่
อืมอืม
อืม
พวกนี้คือมีคนส่งมาตลอด
เป็นไปได้ถ้าสิ่งที่เรามาในวันนี้
อืม
เขาอาจจะหลบก็ได้แต่
หลบ มีโอกาสหลบ
คุณจะได้ยินเสียงเด็กตลอดนะ
อืมอืม
อืม
น้องจะพูดอยู่ตลอดว่าคนนี้ฆ่าคนคนนี้ฆ่าคนคน
ค่ะ ใช่ใช่
อืม
นี้ฆ่าคน
ไม่ใช่น้องพูดดีกว่าต้องบอกว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยจริงเหรอ
เออคือก็หนูเห็นว่ามันไม่ใช่น้องพูดไง
ใช่
เอาเหรอ
อืมเป็นเจ้ากรรมนายเวรของแม่เขา
อ่ะ
คือในมุมผมก่อนละกันในการที่ด่าพ่อแม่เนี่ย มันเป็นการลดทอนกำลังของตัวเองลง
เพราะว่าเขามีการเริ่มด่าทอพ่อด่าทอคุณแม่
คนลุกได้ดูสิ
คนที่มีบุญบารมีเขาจะไม่ด่าพ่อล่อแม่ไม่ดูถูกบุปการีการดูถูกบุปการีทั้งโดยตั้งใจไม่ตั้งใจมันจะลดกำลังบุญของตัวเอง
ใช่ใช่
เอาเหรอและนี่คือมีบางสิ่งอย่างอาจจะทำให้เขาลดกำลังตัวเองลงก็ได้เหรอ
แต่ว่า มันเป็นการลดกำลังตัวเองด้วยหนูว่าอันนั้นเป็นผลพลอยได้แต่ว่าไอ้สิ่งที่เข้ามาเข้าน้องอยู่หมายถึงว่าเข้าน้องให้พูดอ่ะ
อ่าฮะ
ก็คือเข้านั่นแหละเออ
อ่า
มันก็คือเจ้ากรรมนายเวรของแม่เขาอะซึ่งหนูเห็นก็คือเป็นผู้ชายตัวเล็กๆอ่ะน่าจะเป็นถ้าไม่ใช่ผู้ใหญ่ตัวเตี้ยก็ต้องเป็นเด็ก12 13 ประมาณเนี้ย
อันนี้คนละคนกับคนที่ยืนอยู่แล้วใช่ไหม
ไม่ใช่อันนี้เป็น
คนละคน
คนละคนแล้วนะ
เด็กผู้ชายหมายถึงคือเนี้ยเห็นเป็นตัวข้อแบบเหมือนเป็นเหมือนผีเข้าอ่ะ
เอาเดี๋ยวเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราไปคุยกับคุณแม่ด้วยดีกว่า
อ่าได้ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเข้าไปด้านในกันครับไป
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสปอนเซอร์วันนี้มาถึงสุพรรณบุรี
จ้ะ
ครับผม
ไม่มีสปอนเซอร์ไม่มีเราไม่มีคุณสนับสนุนเราก็ไม่มีเราเหมือนกันเพราะฉะนั้น
ก็ไม่มีเรา
ใช่ครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยครับผม
ขอขอบคุณ A Amulet ครับ
เครื่องรางของขลังที่บอกว่าสายขาวนะนึกถึง
นี่ครับ
A Amulet เลยนะฮะ
พรุ่งนี้
ราคาไม่แพงจะมีโปรโมชั่น
ถูกต้องเป็นของขวัญของฝากได้ดีเลยทีเดียว
หรือไม่มีเนี่ยก็ลองถามดูว่ามีไหม
อ่า
ออนออนเขา
เพราะว่าใจดีมาก
ออนออนเขาหน่อยใจดีมากเจ้าของใจดี
ใช่
ๆคุณปิ่นใจดีมากๆเลย
มาก
จัด
ที่สุด
นะฮะเพราะฉะนั้นนะฮะลองเข้าไปหาดูได้เลยนะฮะที่เพจ
ไปครับ
A Amulet ครับผม
เออมูเลต ขอขอบคุณมังกี้ไดเรกค่ะ
มังกี้ไดเรกนะฮะเครื่องใช้ภายในบ้านมหัศจรรย์นะฮะ
ล่าสุดมีหม้อต้มด้วยนี่พี่เจ
มีหม้อต้มนะ
เออหม้อดีดีมากหนู
ควันไม่เยอะครับควันไม่เยอะ
มันดีตรงนี้
คุณนั่งกินของคุณได้เลยสองคนผัวเมีย
เป็นแบบตุนๆไปเรื่อยๆอย่างนี้
ใช่เข้าไปติดตามได้เลยนะฮะที่ Monkey Direct ครับ
มังกี้ไดเรกจ้า
ครับผม
ผม
ขอขอบคุณเดลครับ
คอมดีคอมเดลคอมพิวเตอร์ดีต้องคอมพิวเตอร์เดลนะฮะไม่ว่าจะเป็นเดสก์ท็อปตั้งโต๊ะหรือไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กแล็ปท็อป
แล็ปท็อป
อึดถึกทน
มาก
ดีจริงๆเดี๋ยวนี้นะเดลเนี่ยเขามีคอมพิวเตอร์จิ๋วๆอันเล็กๆไม่เปลืองพื้นที่
อ๋อเป็นแบบ มินิมอลมินิมอลงี้
ถูกต้อง หรือว่าจะเป็นมอนิเตอร์ที่มีคอมพิวเตอร์อยู่ในมอนิเตอร์เลย
อ๋อ
ที่ทำงานใช้แบบนี้
ใช้แบบนี้อยู่
ถูกต้อง
หรือคุณจะเป็นเดสก์ท็อปตั้งโต๊ะก็ได้คุณภาพนี่ล้นเหลือเอางี้ละกันเพราะนั้นถ้าใครอยากได้ของดีมีคุณภาพที่มีรับประกันแบบว่า
อืม
on-site service 3 ปีเต็มคุณไปจัดเดลได้เลยที่ตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านคุณครับผม
ถูกต้อง ไปจ้าขอขอบคุณ Lollipop ตัดลิงลิงช็อป
มีโปรโมชั่นบ่อยมากๆใน Shopee นะคุณลองเข้าไปหาดูนะ
ใช่เขามีโค้ดส่วนลดเพียบไปหมด
มีโค้ด
ยังมีอีกหลายวิตามินนะที่คุณสามารถนำไปใช้ได้วิตามินซีก็มีนะฮะ
A B C D F G ถึง Z เลยทีเดียวไปหาดู
เพราะ
ครบหมด
กันได้
ว่าที่ lollipop.lingling shop เนี่ยเขานำเข้าเครื่องสำอางและวิตามินของแท้จากญี่ปุ่นและเกาหลี
เออ
100% ใครอยากได้ของแท้สุขภาพดีต้องนึกถึง lollipop.lingling อ่ะคุณแม่อยู่นี่สวัสดีครับคุณแม่
ดี Lollipop ตัดลิงลิง
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เรื่องราวที่เกิดผมเรียกน้องว่าน้องเอแล้วกันเนาะ น้องเอเนี่ยที่เกิดขึ้นกับน้องเอเนี่ย เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไงคุณแม่
ที่เริ่มเพ้อนี่ตอนช่วงต้นเดือนตุลาจ้ะ
ต้นเดือนตุลาแต่ก่อนที่เพ้อเนี่ยที่บอกว่ามีอาการปวดท้องและแม่สันนิษฐานว่าน้องโดนของเนี่ยคือช่วงเดือนไหน
เดือนกรกฎาที่เริ่ม
อยู่ในปีที่แล้วคือปี 65ฮะเดือนกรกฎาน้องมีอาการปวดท้อง
ปีเดียวกันเนี่ยจ้ะ ปวดท้อง
แล้วยังไงครับ
ไปที่โรงพยาบาลเขาก็บอกว่าเป็นแค่ให้ยากระเพาะมากับยาแก้อ้วกแค่นั้นเขาก็
ให้ยากระเพาะอ่ะแล้วทำไมแม่ถึงคิดว่าเป็นของ ตอนนั้น
ก็มีคนแก่ๆป้านะเขาบอกว่าไปหาหมอโรงพยาบาลแบบเนี้ยถ้าหาโรคไม่เจอไม่มีอะไรแล้วก็น่าจะเป็นทางนี้ก็เลย
ครับ หมายถึงว่าโรงพยาบาลหาโรคไม่เจอ แต่ให้ยามา
สามหนสี่หนก็ให้กินแค่ยากระเพาะมาอย่างเดียวแต่มันก็ไม่ให้ไง
อ๋อหมายถึงว่าเป็นหลายครั้งเลยเรื่องของการปวดท้องเนี่ย
ไปไล่ครั้งแล้ว จ้ะ จ้ะ
ฮะไม่หาย
อ่า
ก็เลยไปทำยังไงต่อครับ
ก็ป้าเขาก็เลยพาไปหาแบบดูทาง อื่น
ทางอื่นคือมีญาติมาทำพิธีให้
อ่า อ่าอ่า จ้ะ
ซึ่งญาติเนี่ยมีวิธีกรรมเหมือนหมอผีอะผมใช้คำนี้ได้ไหม
อ่า ประมาณนั้นจ้ะ
ฮะแล้วหายไหม
อ่า ก็ดีเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ
ทำอะไรให้ตอนนั้น
ทำน้ำมนต์ให้แล้วก็ใช้ จะเรียกว่าเขาเรียกว่ามีดหมอหรือเปล่า <laughs> เขาก็เอามาด้วยแล้วก็เขาทำให้จ้ะ
เอามีดมา แล้วเป็นไงหาย
ก็
ดีขึ้นทุเลาลง
ดี
ดีขึ้น
ดีขึ้นเรื่อย
ดีขึ้นคือหายปวดท้องไปเลย
ๆให้ตอนนั้นอะให้เลย แต่ว่ามันก็ไม่ได้มันแต่ก็พา
ไม่หายขาด
ไปห้าพระอีกจ้ะ
ไปหาพระด้วย
จ้ะ
ตอนไปหาพระเนี่ยคือมีอาการกำเริบเหรอ
ก็ปวดท้องมันไม่หยุดไม่อะไรสักทีอ่ะ
ไม่หายอย่างเงี้ยเหรอคราวนี้ไปหาพระพระทำยังไง
ก็ ท่านก็ทำน้ำมนต์อาบให้
ตอนอาบเนี่ยคือแค่อาการดีเหรอหรือว่ามีอาการร้องกรีดกราดกรีดกราดด้วย
ตอนอาบให้นั่นก็ร้องจะร้องเสียงดังมากจน
จริงอ่ะ
<laughs> คนข้างๆเขาก็เดินมาดูว่าเป็นอะไรที่เขาอยู่ในวัดนะ
อ๋อโดนน้ำมนต์แล้วโดนน้ำมนต์แล้วร้องอย่างเงี้ยเลยเหรอ
ร้องจริง
นี่คืออาการเหมือนโดนผีเข้า แม่ก็เลยคิดว่าเป็นของแน่นอนแต่คราวนี้ด้วยเด็กอายุ10กว่าขวบ16ขวบ16ปีทำไมถึงไปโดนของได้
อันนี้
เราไม่ต้องพูดก็ได้ว่าเป็นใครนะแต่คุณแม่คาดว่าน่าจะมีการทำจาก
อ่า อ่า
คนคนหนึ่ง
อ่า
หรืออาจจะสองคน ที่แม่สันนิษฐานไว้นะใช้คำว่า
ค่ะ
แสดงว่า
สันนิษฐานไว้
มีเหตุปัจจัยอ
ค่ะ
มีเหตุปัจจัยอยู่ซึ่งอันนี้เราพูดไม่ได้ออกรายการนะแต่แม่บอกว่ามีเหตุปัจจัยที่ว่าน่าจะเป็น
ยู่
คนนี้
คนคนนี้หรือสองคนนี้ ซึ่งไม่รู้ว่าใครแค่สงสัยผู้ต้องสงสัยใช่ไหมผู้ต้องสงสัยคราวนี้แม่ หลังจาก นั้น น้อง อาการหนัก ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้
เขาปวดนะเขาปวดแล้วเขา
ปวดหัวหรือปวดฟัน
ไม่ใช่ว่าปวดหัวเขาปวดฟันเขาบอกว่าปวดฟัน
ปวดฟัน
แล้วก็ไปที่โรงพยาบาล
ครับ
แล้วหมอเขาก็ให้อยู่3-4 คืนแล้วก็กลับบ้านได้ให้กลับบ้านได้เขาไม่ปวดแล้ว
ปวดฟันไปนอนโรงพยาบาล
ปวดแผลที่ว่าผ่าฟันคุดอะ
หมอให้นอน 3-4 คืน
ก็เวอร์ก็แสดงว่าไม่ธรรมดาแล้วนะถ้าป่าผัดคุดแล้วนอน3-4
โอ้
คืนสำหรับหนูอ่ะ
แต่นี่การผ่าฟันคุดปรากฏว่าน้องมีอาการ
พอนั้นเขาก็เริ่มพูดแบบเพ้อๆบอกว่าป้าป้าป้าดูแลแม่ให้หนูด้วยนะ
พูดกับคุณป้าใช่ไหมครับ
พูดแบบว่าแม่ทำนู่นทำนี่อันเนี้ยซ่อนให้แม่ทำตรงนู้นใช้โทรศัพท์ของเขาอะไรอย่างเงี้ย แม่ต้องใช้โทรศัพท์นู้นให้เป็นเดี๋ยวอะไรประมาณแบบว่า
คือเหมือนอาการสั่งเสีย
พูดประมาณอย่างนั้น
อย่างนั้นใช่ไหมฮะเหมือนมีการสั่งเสีย
ก็เหมือนแบบสอนให้แม่ใช้โทรศัพท์ของตัวเองจำอะไรของตัวเองที่เป็นเรื่องส่วนตัวของตัวเองอ่ะ หมอนัดตรวจโรค SLE หมอให้นอน
ครับ
แล้วก็ หมอเขาก็วินิจฉัยว่าเป็น SLE ขึ้นสมอง
อือฮึแล้วหลังจากนั้นก็คือเริ่มด่าแม่แล้ว
เริ่มด่าแม่นี่สักประมาณ2
เริ่มบอกว่า
อาทิตย์เนี่ย
2-3 อาทิตย์ทุกวันนี้ออกไปทำมาหากินไม่ได้เลยเพราะต้องดูแลน้อง
ก็ตั้งแต่ตุลามานี้ก็อยู่ด้วยกันตลอดยังไม่ได้ไปไหนเลย
เพราะเห็นคุณแม่ให้บอกกับเราว่า ถ้า เรามาแล้วน้องยังไม่ดีขึ้น อาจจะพิจารณา ฝากน้องไว้กับที่ที่หนึ่ง เพื่อเราจะทำมาหากินได้เพื่อจะได้ดูแลน้องอีกแบบหนึ่งได้
ก็ไม่รู้ว่าเขาจะเป็นแบบนั้นหรือว่าจะเป็นทางนี้
ถูกไหม อ่ะ เราบอกงี้กันว่าเราจะทำให้ดีที่สุดแม่
จ้ะขอบคุณค่ะ
นะ โอเคมา ขออนุญาตเดินนะแม่เดินไปด้วยกันนะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคไปครับ
ก็อยากรู้ว่า <laughs> น้องเป็นกับ เป็นเองหรือว่าเป็นกับอย่างอื่นหรือว่ายังไง ความเชื่อแม่มันก็มีส่วนอยู่ที่ว่าน้องโดนของ คิดว่า